ผมกะว่าจะกด ulti เข้าไปนะครับ อันนี้เนี่ยเขา ถอยมานะผมเลยเอาเคลียร์ตัวที่หลุดออกมาก่อนเนี่ยแล้วก็สุดท้ายเขามากองกันนะครับ ก็เลยได้ไปนิดหน่อย ก็ ตี sup เขาก่อนนะครับ แท้งเนี่ยเราก็ตีได้ปุ๊บเรียบร้อยครับ ร้านเติมเกม Richman Shop เติมถูก เติมไว ผ่อนได้ มีเงินคืน บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ เติมเกม Marvel Rivals บนเว็บวันนี้รับเลย Richman Coin เป็นคูปองส่วนลด แถมยังผ่อนนานได้สูงสุดถึง สิบ เดือน และยังเติมเกมชั้นนำได้อีกมากมาย ชำระเงินได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และ ไลน์ แอดเติมเกมราคาถูกได้แล้ววันนี้ที่ richman shop dot com เท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาเกม Marvel Rivals อีกแล้ว โดยวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนเล่นตัวละคร Storm นั่นเองครับ โดยตัวละครนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ถูกหยิบมาเล่นในซีซั่นหนึ่งเนี่ยถือว่าค่อนข้างเยอะมากๆเลยหลังจากการโดน buff มานะครับ ตัวละครนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่สามารถบินได้อย่างอิสระเลยครับแบบคุณจะบินไปไหนมาไหนก็ได้ครับ แต่ก็มันไม่ค่อยได้เร็วขนาดนั้นนะครับ การโจมตีปกติของ Storm นะครับจะเป็นการโจมตีในรูปแบบของ Projectile นะครับก็จะเป็นการฟันขึ้นลงออกไปนะครับเป็นเส้นตรงโดยที่ damage นะครับก็ถือว่าค่อนข้างแรงเลย แล้วข้อดีอีกอย่างนะครับก็คือการโจมตีอันนี้เนี่ยมันทะลุศัตรูได้นั่นเองก็คือมันตีแบบโดนแบบทั้งแผงเลย ถ้าเกิดว่าเขาเล่นแทงที่แบบไม่ใช่แทงโล่อะไรครับที่กระสุนคุณอยากจะหายไปพอชนกับโล่นะก็จะทำให้กระสุนเนี่ยมันทะลุไปโดนแผงหลังได้ด้วยถือเป็นหนึ่งตัวครับถ้าเกิดเราเล่นตรงพื้นต่ำๆเนี่ยเราก็สามารถตีให้มันทะลุไปโดนตัว sup ข้างหลังก็ได้นะครับโดยที่ตัวละคร Storm เนี่ยครับจะมีเรื่องของ Damage Fall Off ด้วยนะครับที่ระยะ สี่สิบ เมตรเนี่ยจะทำให้ damage จาก หนึ่งร้อยเนี่ยลดมาเหลือที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับ ก็ถ้าอยู่ไกลมากๆเนี่ยมันจะทำ damage ได้ไม่แรงเท่าเดิมนั่นเอง เรามาดูที่โหมดของ Storm ดีกว่าครับ Storm เนี่ยจะมีทั้งหมด สอง โหมดนั่นเองก็คือโหมดลมนะครับแล้วก็โหมดสายฟ้าคุณสามารถสับระหว่างโหมดได้ด้วยการกดตัว shift นั่นเองครับโหมดลมเนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยมีความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์แล้วก็เพื่อนอยู่ในวงนะครับก็จะรับความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นอีก แปดเปอร์เซ็นต์ถ้าเป็นโหมดสายฟ้านะครับจะได้รับเป็น damage boost สิบหกเปอร์เซ็นต์กับตัวคุณเองแล้วก็อีก แปดเปอร์เซ็นต์สำหรับเพื่อนอยู่ในวงนะครับเรื่องของวงเนี่ยคือถ้าคุณบินสูงขึ้นเนี่ยระยะวงเนี่ยมันก็จะต่ำขึ้นนะครับเพราะแบบมันเป็นเหมือนวงกลมนั่นเองถ้าเกิดว่าคุณบินสูงมากไปเนี่ยครับเพื่อนก็จะไม่ได้รับ buff นะครับเพราะมันเกินขอบเขตระยะนั่นเองก็ให้อยู่ประมาณกลางๆนะครับให้แบบมีเพื่อนพออยู่ในวงแล้วก็จะได้ buff เพื่อนได้ด้วยแต่ว่าอันนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็น option รองครับ option หลักๆที่เราสนใจกับตัว Storm เนี่ยครับก็จะเป็นเรื่องของ skill ตัว E นั่นเอง skill ตัว E นะครับจะเป็นการ buff เรื่องของโหมดนั่นเองครับถ้าผมอยู่ในโหมดลมเนี่ยครับแล้วผมกด skill อัปเกรดตัว E นะครับพอกดปุ๊บทีนี้ครับความเร็วเคลื่อนที่ของผมเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับเพื่อนที่อยู่รอบวงเนี่ยจะเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และศัตรูเนี่ยครับจะเนี่ยมีวงดำๆตรงนี้ก็คือมีการ slow ศัตรูครับทั้งหมด สิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเองต่อมาครับในโหมดสายฟ้าเนี่ยผมแนะนำว่าให้คุณเนี่ยเก็บตัว E มาใช้กับโหมดนี้ดีกว่านะครับเพราะว่ามันทำให้ damage เนี่ยแรงขึ้นมากๆเลยพอกดตัว E นะครับคุณจะมี damage boost เนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับถ้าที่คุณเห็นเนี่ยมันจะมีฟ้าลงมาผ่าศัตรูนะครับศัตรูที่อยู่ในวงเนี่ยจะโดนฟ้าผ่าแบบล็อกเลยนะครับทุก สองวินั่นเองก็จะมี damage ทั้งหมด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เพื่อที่อยู่ในวงตอนอัปเกรดสายฟ้าเนี่ยจะมี damage boost อยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์นั่นเอง ก็ใครที่อยู่ในวงก็ตามเนี่ยครับมันจะโดน damage ที่แบบเป็นสายฟ้าผ่านี้เรื่อยๆเลยทำให้แบบสามารถเคลียร์แบบถ้าใครเล่น low ๆนะครับแล้วแบบไปหลบหลังอะไรเงี้ย object แต่ว่าวงเราถึงเนี่ยอันนี้ก็จะโดนฟ้าผ่าอยู่ดีครับถือว่าค่อนข้างดีมากๆเลยสำหรับโหมดนี้ skill ต่อมาครับ skill คลิกขวาครับก็เป็นการโจมตีรูปแบบของเส้นตรงเหมือนกัน แต่อันนี้เนี่ยจะใช้ง่ายหน่อยครับคลิกซ้ายเนี่ยครับมันจะมีแบบถ้าแบบผมฟันออกนอกขอบนิดหน่อยเนี่ยมันก็ไม่โดนครับแต่คลิกขวาเนี่ยมันจะค่อนข้างดูดศัตรูเลยแบบปึ๊บเนี่ยผมผ่าแบบไป เนี่ยไม่โดนด้วยซ้ำนะครับแบบไกลมากๆก็ยังได้อยู่แถมระยะเนี่ยครับมันไกลมากๆด้วยนะครับแบบยังทำ damage ได้สามสิบเมตรก็ทำได้นะครับนี่ น่าจะนักสี่สิบไหม ยังได้อยู่ไหม ก็ประมาณนี้ครับระยะไกลมากๆเลยจับคลิกขวานะครับก็ cooldown เนี่ยผมเปิด cooldown ให้ดู cooldown skill ตัว E นะครับก็จะอยู่ที่สิบห้าวินั่นเองครับพอเปิดโหมดเนี่ยก็จะมีระยะเวลาตรงนี้อยู่ประมาณแปดวิคลิกขวานะครับก็จะมี cooldown อยู่ประมาณแปดวินะครับต่อมาครับก็จะเป็น team up ของ Storm นั่นเอง team up ของ Storm เนี่ยครับก็จะเป็นคู่กับตัวของทอนั่นเองครับทอเป็น Head Cop ครับพอมีทอในทีมเนี่ย Storm ได้รับ skill ตัว C เพิ่มขึ้นมานะครับก็จะคล้ายๆกับคลิกขวาเลยแต่อันนี้จะเป็นแบบสายฟ้าที่มัน chain ได้ครับ chain ก็คือผมปาใส่นะครับปุ๊บมันจะกระเด็นไปโดนอีกตัวนะครับแต่ที่ผมชอบใช้นะครับในกรณีที่แบบว่าเรามองไม่เห็นตัวศัตรูครับแต่ว่าอ่ะเขาอยู่ตรงนั้นแน่ๆเขาหลบไปแล้วแหละผมก็จะปาใส่พื้นครับมันจะกระเด็นไปช็อตเหมือนกันคือคนที่อยู่ในบริเวณนั้นเนี่ยก็จะโดนเหมือนกันครับ damage เนี่ยถือว่าไม่ได้แรงมากนะครับแต่ก็เอาไว้ปิดได้ครับในกรณีที่ศัตรูหนี ulti ของ Storm นะครับเป็นอะไรที่มีประโยชน์มากๆเลยครับเพราะมันเอาไว้เคลียร์เรื่องของแผงหลังได้ดีมากๆครับถ้าเขายืนเกาะกันเนี่ยก็คือ ulti เนี่ยสามารถฆ่าศัตรูได้ค่อนข้างเยอะเลยเพราะกดตัว Q นะครับเนี่ยมันจะมีระยะเวลาไล่นิดนึงนะถ้าเกิดคุณโดนหยุดตอนนั้นเนี่ยคุณจะโดนหยุด ulti ไปด้วยเลย ก็เนี่ยครับพอคุณจะเลือกจุดนะครับแล้วก็ไป หมุนสายฟ้านะครับแล้วก็พายุรอบเนี่ยก็จะดูดศัตรูเข้ามากลางวงนั่นเองถือว่าเป็น ulti ที่ค่อนข้างเป็นประโยชน์มากแล้วคุณเนี่ยใช้รับเกาะด้วยครับแล้วมันจะค่อยๆ drop ลงมาตามเวลาแต่ไม่ต้องรีบก็ได้ครับถ้าเกิด sup เขากด ulti แล้วเราก็รอนิดนึงครับพอใกล้จะหมดเนี่ยอย่างน้อยมันก็ทำให้แบบยังทำ damage ได้นิดหน่อยนะครับถึงว่าจะโดน แบบ sup เขาเปิด ulti แก้นั่นเองถือว่าเป็น ulti ที่ดีมากๆเลยครับเนี่ยผมแบบอยู่ขอบวงนี้ เนี่ยศัตรูจะโดนดูดเข้ามาเรื่อยๆนะครับให้มาโดนตรงกลางนั่นเอง ก็ถือว่าแรงมากๆครับใช้เคลียร์เรื่องของ support ได้ดีเลยตัว Storm นะครับเป็นหนึ่งตัวที่โดนแก้ง่ายมากๆเลยครับเพราะว่าพวกตัวบินช้าๆอย่างเงี้ยเนี่ยอ่ะมันโดนสไปเดอร์แมนได้มันโดนเรื่องของ hitscan ยิงสอยร่วงง่ายๆเลยโดยวิธีการเล่นเนี่ยผมมักจะเล่นในรูปแบบของการแบบ peek มุมเอานะครับแบบ corner โผล่ไปแล้วก็เคลียร์เป็นจุดไปอย่างนี้นะครับ แล้วจะมีบินลงมาต่ำสุดบ้างนะครับเพื่อเล่นกับเพื่อนเองถ้าแบบมีแท้งที่แบบเป็นแท้งโล่ยืนหน้าอะไรเงี้ยหรือว่าแท้งได้เข้าไปแล้วเนี่ยเราก็จะมายืนหลังได้นะครับ ก็ทำให้สามารถเอาไว้บุกได้ง่ายเลยโอเคครับเดี๋ยวเรามาดู gameplay ของ Storm ดีกว่าครับอันนี้ผมก็ไปเล่นมานะครับเป็นด่านบุกนั่นเองด่านคินทานะครับ ก็ในการบุกเนี่ยมันก็จะถือว่าค่อนข้างทำประโยชน์ได้ดีนะครับเนี่ยมันระยะโจมตีนะครับเราเห็นศัตรูก่อนเนี่ยเราก็ตีไปนะครับเรียกว่าผมจะเห็นเป็นร่างปลอมโลกินะครับตอนแรกก็ไม่แน่ใจครับก็เลย ลองเผื่อมันโผล่มายิงนะครับก็พอรู้เป็นร่างปลอมก็เคลียร์ไปก่อนก็ได้ครับ นี่มันจะได้ไม่มีตัวคอยช่วยฮิวนั่นเองตรงบริเวณนี้นะครับผมมีเพื่อนคอยฮิวให้อยู่ผมก็เลยมายืนต่อไปก่อนนะครับแบบคอยต่อเข้าไปเรื่อยๆก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าไป อันเนี้ยก็ค่อยๆขยับเข้าไปเรื่อยๆครับ เนี่ยใช้ skill ไป ผมจะชอบลืมตลอดเลยว่ามีตัว C นะครับ นานทีจะได้กด อ่ะผมก็กดนี่แหละ คือศัตรูที่อยู่ในวงที่แบบเข้ามาใกล้ๆเนี่ยก็จะโดนฟ้าผ่าเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้โอ้เกือบตายนี่เอง เพราะตรงนั้นครับเขาจะเล่นเป็น high ground นั่นเองครับ เราสามารถตีถึงนะครับ เดี๋ยวเราไปตีให้เพื่อนนั่นเอง ตอนนี้ ulti เนี่ยผมมาแล้วครับ ผมกะว่าเดี๋ยวจะกด ulti เข้าไปนะครับ ผมจะมาไล่ตรงที่ปลอดภัยก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวโดนขัดนั่นเอง อันนี้เสียดายมากครับ sup เขากด ulti เนี่ยผมเลยมาเก็บตัวที่ sup เขาไม่ได้อยู่ด้วยนะครับ ก็ได้ไปสองตัวถือว่าค่อนข้างคุ้มเลย ได้ตัวของแท้งเข้ามาหนึ่งตัวนะครับ โอ้ อันนี้โดน ulti Moon Knight ตรงมุมนี้พอดี แต่ได้ Rocket ชุบมานะครับ โอเค นะครับ ข้างบนเนี่ยโลกิยังอยู่ฟรีอยู่เลย ครับก็ค่อยๆไล่เคลียร์ไป ก็ได้ site แรกไปนะครับ พอ cap รถได้เนี่ยผมก็ยังเล่นเหมือนเดิมอยู่นะครับแบบไม่ได้โผล่เข้าไปมากนะครับ ค่อยๆโยนตัวซ้ายไปเรื่อยๆนะครับ ต่อไปก่อน โอเคเพื่อนผมกด ulti ไปนะครับ แล้วผมก็มาล่าตัวปีเตอร์นะครับ นะครับ เล่นกับเพื่อนไปก่อนครับ ยังจะไม่ได้โผล่มาก นี่อย่างตอนนี้เราขึ้นมาเคลียร์ได้นะครับ ก็ไล่ไป นะครับ เราตีถึงหลังนะครับ เมื่อกี้ก็ตีโดนไปปึ๊บ นี่ผมใช้ตัว C นะครับ ชิ่งให้มันไปโดนตัว Moon Knight เมื่อกี้นะครับผมกะว่าจะกด ulti เข้าไปนะครับ อันนี้เนี่ยเขา ถอยมานะผมเลยเอาเคลียร์ตัวที่หลุดออกมาก่อนเนี่ยแล้วก็สุดท้ายเขามากองกันนะครับ ก็เลยได้ไปนิดหน่อย ก็ ตี sup เขาก่อนนะครับแทงเนี่ยเราก็ตีได้ปึ๊บเรียบร้อยครับ ต่อมานะครับในเกมกันเนี่ยก็จะถือว่าเล่นได้ยากกว่านิดหน่อยนะผมรู้สึกว่าเกมการ Storm เนี่ยมันค่อนข้างยากเลย แต่ว่าข้อดีคือมันได้ ดักก่อนนะครับดักตีอะไรเงี้ยได้ก็น่าจะเหมาะกับผมที่ชอบยืนโป๊เข้าไปเรื่อยๆนะครับ ก็เนี่ยผมก็จะเหมือนว่าน่าจะ portal ได้แน่อะ portal มาแล้ว นี่ กดตัว E ไม่ค่อยคุ้มเลยเมื่อกี้ผม แต่ว่าผมได้มุมนี้นะครับ มุมตรงนี้เนี่ยเหมือนศัตรูเขาจะไม่เห็นผมนะครับผมก็ได้ตีฟรีไปเรื่อยๆนะครับแล้วโผล่ออกมายิงเนี่ย พักตรงนี้ไม่เห็นผมนะครับ ก็รอไล่ skill ไป ปึ๊บ เนี่ยเหมือนเขาจะไม่เห็นนะมุมนี้ ก็เลยได้ตีฟรีค่อนข้างเยอะเลย แล้วมันดาวเขาน่าจะหลบมุมแหละ เข้าไปไล่เลยนะครับ นะครับคลิกขวาเนี่ยมันไกลมากๆครับแถมโดนง่ายด้วย ถ้า cooldown มาแล้วเนี่ยก็กดบ่อยๆเลย ก็กลับมาโป๊กข้างหน้าเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เนี่ยผมค่อนข้างกลัวนะเพราะว่าเขาเอาไอรอนแมนมาเนี่ยไอรอนแมนเนี่ยครับที่เอาจริงไม่ต้องมี buff หรือฮักช่วยก็ได้ คือตัวขี้ขวาเขาเนี่ยมันจีบผมได้ค่อนข้างแรงเลยแล้วตัวมันผมมันช้าไงมันหลบได้ค่อนข้างยากนะครับแต่นี่เหมือนเนี่ยสิ่งที่เราทำได้เนี่ยก็คือเล่นนอกระยะของไอรอนแมนนั่นเองครับ เพื่อนผมยิงให้แหละ นะครับคอย ตอดไปเรื่อยๆจังหวะนี้นะผมมี ulti แล้วแต่ก็เหมือนผมจะเล่นพลาดนะครับเพราะว่าไม่ได้เช็คตัว sup เขานะครับว่าเขากด ulti ไปอย่างตัวโค้กเนี่ยกด ulti ปุ๊บเนี่ยโอ้โห ulti ผมไม่ได้ทำอะไรเลยก็อย่างน้อยก็ทำให้ฝั่งนู้นได้กดนะครับ เพื่อนที่มากด skill ต่อ ulti ต่อก็น่าจะได้เล่นนะ นี่ก็ ตีไอรอนแมนไป เราเคลียร์ trap ไปก่อนนะครับก็ โดนเนมอร์ยิงนั่นเองผมยังไม่ได้สังเกตเลยก็เสียสายแรกไปนะครับก็มาเล่นเหมือนเดิมครับผมจะเล่นตรงมุมบ่อยๆนะครับโผล่ไปแล้วก็ยิงโผล่ไปยิงนะครับเรื่อยๆแต่นี่เนี่ยผมเจอสิ่งที่ผมกังวลใหม่แล้วก็คือตัวของเพนนีนั่นเองมันโดนจับนะถ้า Storm เนี่ยถ้าโดนซีซีกลางอากาศเนี่ยครับมันจะร่วงลงมาเลย ก็ค่อนข้างเสี่ยงเลยครับ ก็ตีแล้วแมนไปก่อนปึ๊บ นะครับอันนี้เพื่อนเปิด ulti ก็น่าจะได้ปิดเยอะอยู่ นะโค้กด ulti ไปแล้วผมเห็นแล้วผมก็เลยกดนะครับ อันนี้ผมยังกะเวลาได้ไม่ค่อยเป๊ะนะ ulti โค้กเนี่ยก็ ใช้วิธีการแบบยื้อ ulti ตัวเองไปก่อนครับยังไม่กดเลยเนี่ยพอวงโค้กหายปุ๊บเนี่ย damage เราก็ทำถึงแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดผมรออีกสักนิดนึงนะครับก็น่าจะได้แบบหมดเลย นะครับ fight ต่อมาอันนี้เขากด ulti แล้ว ก็ทำอะไรได้ไม่เยอะนะครับผมว่าจะ อาจจะต้องตายแล้วแหละ โอเคครับได้ ulti โค้ก save ไว้ จังหวะนี้เนี่ยเขาไม่ได้เหลือ ulti เยอะขนาดนั้นครับผมเห็น ulti ไปสองสามตัวแล้ว เราก็ยืนไล่เคลียร์ได้เลยนะครับเพื่อนเรากด ulti เราก็เดินตามเพื่อนไปเลยครับ ใช้โหมดสายฟ้าครับได้ buff เพื่อนให้ด้วย จังหวะ fight สุดท้ายนะผมมี ulti ด้วยก็ เดี๋ยวหามุมกดเอานะครับเอาที่ safe safe กัน โอเคแล้วเราก็มากดเลย ผมเห็นว่าเนมอร์ขึ้นไปแล้วก็เลยมาไล่ข้างหน้าแทนนะครับ ได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ulti เมื่อกี้แต่ก็เรามายืนตีปกติเก็บเอาแทน นะครับเหลือใครเหลือแท้งนะครับก็ เขาจะออกซ้ายไปแล้ว โอเคครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัว gameplay ของ top rank กันนะครับอันนี้ก็ใน season นี้เนี่ยหยิบ Storm ค่อนข้างบ่อยเลย rank one above all ครับเอาเป็นตานี้แล้วกันฆ่าไปสี่แปดตายสองนั่นเองครับด่านนี้ได้นะครับจะเป็นด่านอิกดาซิลเกมด่านรถนั่นเอง ก็เดี๋ยวมาดูนะครับอันนี้เดี๋ยวน่าจะมาเล่นเป็นมุมนะครับ นี่ โอ้ถ้าเขาผ่าน corner นี้มาก็ได้โดนตีฟรีเลย ครับก็เล่นคล้ายๆกันครับไม่ได้ต่างกันมากก็เล่นเป็นตอดไปก่อนนะครับตอนนี้ ไม่ได้มี team up ทอนะครับเป็น Storm เปล่าๆเลย โอ้ damage แรงจัง ก็เล่นเป็นตอดนะครับตอดทั้งแท่งครับตอดตัวบางๆเนี่ยโอ้ damage แรงมากเขาก็อาจจะตายแล้วโอ้ตายกลางอากาศเลย ครับมีตัว Winter Soldier ขึ้นไปข้างบนครับ นี่ Moon Knight ไปเก็บแล้ว เกมเริ่มแป๊บเดียวครับไม่นานมาก ulti แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ละ เก็บเร็วมากครับ ulti ตัว Storm ในการถอยเนี่ยเขาสับเป็นโหมดลมครับอย่างน้อยก็ให้เพื่อนได้มีความเร็วในการเดินถอยออกมาด้วยนะครับเสียตรง site แรกไปแล้วนะครับก็มาเล่นเป็น corner เหมือนเดิมครับส่วนใหญ่ตัวนี้เนี่ยก็เล่นเป็นการพลิกมุมนะครับแล้วก็คอยโจมตีปกติต่อไปมีคลิกขวาก็ค่อยสาดเข้าไปนะครับถ้าเกิดเข้ามาระยะเนี่ยก็กดเป็นตัว E นั่นเองในจังหวะ Storm สู้ Storm นะครับก็ขึ้นอยู่ความแม่นเลยครับว่าอันนี้ใครแม่นกว่ากันครับแล้วก็ support เนี่ยได้ heal แบบโฟกัสตลอดไหม แล้วก็น่าจะเป็นไปได้ยากครับเพราะ support เนี่ยก็ต้องไปดูแลคนอื่นด้วย โอเคครับจังหวะนี้เป็น ulti ลูน่าชนลูน่านะครับ เดี๋ยว Moon Knight ได้ไปเยอะอยู่นะ นี่ ก็เก็บ ace ไปนะครับทีมนี้นะครับจังหวะนี้มี ulti นะครับก็กดเข้าไป แล้วยังไม่กดครับรอเวลาก่อนแล้วก็ค่อยโผล่ไปนะครับ โอเคยังติดตัวลูน่านะครับ sup เขาเนี่ย save ulti ไปกันค่อนข้างดีเลยนะแบบหลายจังหวะเลย คือเกือบทุกจังหวะเลยครับที่โดนแบบ ลูน่ากดใส่นะครับไม่ก็โลกิเขามากดนั่นเอง นะฝั่งนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะครับก็โอ้โดน stun ไป โอเคต่อมาในเกมบุกนะครับก็ ยังคล้ายๆเดิมอยู่นะครับแต่อันนี้เหมือนจะเล่น aggressive ขึ้นนะครับแบบมีการโผล่เข้าไปยิงแบบค่อนข้างบ่อยขึ้นเลยถ้าดูจากต้นไฟนะครับแบบ ก็จะมีการใช้มุมอยู่บ้างครับ แต่ก็ เหมือนเน้นเอา skill E นะครับไป ให้ได้ไกลมากที่สุดนะครับ นี่ก็ได้ไปอยู่นะครับ โอ้ฝั่งนู้นโดน damage หนักมาก โอเคแทงเขาหายหมดเลยนะครับน่าจะดันได้ยาวเลยโอ้ตรงทางตรงนี้นะครับตีค่อนข้างง่ายเลยครับคลิกขวาเนี่ยน่าจะโดนแน่ๆครับห้องแคบนี้ จังหวะยื้อนะครับก็ตัดไปได้ ยังไม่ได้ site นะครับยังไม่ได้ point นี้เลย โอ้เนี่ยครับมุมนี้ค่อนข้างฝั่งนู้นเห็นยากเลยนะแบบเราไปยืนแบบขอบบนกำแพงเนี่ยแล้วอยู่ด้านหลังเขาเนี่ย โอเคนี่ กูดรวบได้นะครับ เดี๋ยวไปน่อมแล้วก็น่าจะตายไปตามระเบียบนะครับ นะครับจังหวะดัน point สองนะครับ ก็กดค่อนข้างหนักเลยนะมาหน้าอยู่นะเนี่ย โอเคไล่ ulti ใส่เขาเลยนะครับ โอเคได้ sup เขาสองเลยครับคุ้มมากครับเนี่ย แล้วโอเคได้สามได้สี่ โอเคได้ไปหมดเลยนะครับ ฝั่งนู้นเหลือตัวเดียวเอง อู้เกือบโดน ulti Moon Knight ไปนะครับ เนี่ย damage มันแรงมากเลยเนี่ย แบบเราถ้าตีโดนตัวชัดๆนิดนึงแล้วคลิกขวาเนี่ยก็ตายเลย ครับฝั่งนู้นก็ยื้อนะครับ แต่ว่าโดน โถมไป โอเค ได้ point สองไปแล้วครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของ Storm ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ถือว่าเล่นได้ไม่ยากมากนะ ผมว่าน่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วกด subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ ถ้าอยากได้ฮีโร่ตัวไหนเป็นตัวต่อไปเนี่ยก็พิมพ์ไว้ใต้เมนต์ได้เลยครับ ผมก็จะไปศึกษาแล้วก็เดี๋ยวเอามาทำเป็นคลิปให้สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเดี๋ยวเรามาเจอคลิปหน้า